ขนลุกกันไปทั้งแถบไปเลยค่ะ
<chuckles>
ก็คือข้อมูลคือเขาเสียชีวิตจากทั้งสองที่เลย เขาไม่รู้จักกันแต่ข้อมูลแมทกันคือ
พยานปากนะ พยานบุคคลอ่า
พยานปาก ไม่รู้จักกันแต่ข้อมูลแมทกันคือเขาโดดน้ำเสียชีวิตเมื่อสามถึงสี่
โดดน้ำ
ปีที่แล้ว แต่ข้อมูลที่โรงพยาบาลหนองคายบอกเขามารักษาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือปีที่แล้ว
เก้าโมงห้าสิบเจ็ด <laughs> มีการมาโรงพยาบาล
บุคคลคนเดียวกันยืนยันด้วยเลขบัตรประชาชนของเราและของของที่นี่
ถามแล้วว่าจะเป็นชื่อซ้ำไหมไม่ คนเดียวกัน
ชื่อซ้ำ
ก็เลยงง
แล้วที่บอกว่าคนตายคืออะไร แล้วสรุปเขาเป็นหรือเขาอยู่ ถ้าเขาอยู่แล้วเขาอยู่ที่ไหน ถ้าเขาตายเขาตายที่ไหน ทำไมไม่มีการแจ้งเสียชีวิต
ตอนนี้หนึ่งช้อยที่พี่เขาแนะนำเราได้คือหนึ่งถ้าเขามีการมารักษาที่นี่จริง เราต้องถามอนามัย เพราะอนามัยจะรู้ว่าคนไข้คนนี้ไปรับยาไหมเรื่องอะไร
จ่ายยา
อันนี้หนึ่งช้อยสองคือโรงพักใช่ไหมเรื่องอ่าถ้าถ้าถ้าอิงว่าเขาตายนะ ต้องไปโรงพักตอนนี้อีกช้อยหนึ่งกับรอจากพี่จอนพี่โจ
อ่า พี่โจ้
พี่โจแล้วก็พี่พี่อะไรนะห้องดับจิตอะที่เขาจะเช็คให้อะพี่จอนพี่อะไรสักอย่างสทก็น่าจะขนลุกเหมือนกันนะถ้ารู้ว่ายังมีการมารักษาตัว
ไม่ได้ถามชื่อ สวัสดีครับ สทสมรครับ เต้ยนะครับ
จ้า
สทเต้ยมาที่โรงพยาบาลหนอง หนองคายครับผม ให้ทายว่าตอนนี้เต้ยได้ข้อมูลอะไรมา
ค่ะ ได้ข้อมูลอะไรคะ
เวชระเบียนเขาบอกว่าเขาเพิ่งมารักษาตัวเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดจ้ะแม่
รอ
อืม
อ้าว
นั่นน่ะสิแม่ <chuckles>
เออ
แล้วเขาไปไหน เขาไปอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเบื้องต้นนะครับ จะ เอ่อ เจ้าหน้าที่สัปเหร่อที่ห้องดับจิตเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นการเสียชีวิตจากข้างนอกที่ไม่ใช่การเสียชีวิตจากในโรงพยาบาลนะครับ เขาจะไม่ได้บันทึกข้อมูลไว้
ค่ะ
เขาแนะนำให้เต้ยไปสอบถามจากสน.เมือง สภ.เมือง แต่ว่าถ้าสมมุติเขาไม่เสียชีวิต
ค่ะ
เอ่อ ทางโรงพยาบาลแจ้งเบื้องต้นว่าเขาอะไม่ได้เป็นโรคร้ายแรง ถ้าเขาจะไปรับยาอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องประสานทางอสม.หรืออนามัยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะได้ได้
ได้
พรุ่งนี้ได้ไหมคะเพราะว่าวันนี้ตรวจสอบไม่ได้
อ๋อ ได้ได้ครับ
เพราะว่า กลับบ้านแล้วเจ้าหน้าที่ตอนนี้อะ
ได้ ได้พี่สมร โอเค ได้ ขอบพระคุณมากๆครับ เดี๋ยวเต้ยลองไปโรง โรงพักดูก่อน
จ้าโอเคขอบคุณค่ะ
ได้ ครับผมครับ
ค่ะ
แกแล้วมันจะไปหงายการ์ดไหนเนี่ยทีเนี้ย
คืออะไรวะ ตอนนี้เราทำอะไรอยู่วะ
ไปงั้นไปอีก choice หนึ่ง choice ว่าถ้าเขาเสียไปโรงพักไป
ต้องไปดูบันทึกประจำวันใช่ปะ
อืม
เบาะแสล่าสุดเหมือนปริศนานี้จะท้าให้เราคิดได้ว่าพ่ออาจตายแล้วฟื้นหรือเปล่า ความจริงสิ่งที่ถูกต้องควรต้องเลี้ยวไปทางแยกไหน ภารกิจตามหาพ่อให้น้องน้ำมาลุ้นกันต่อในตอนต่อไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า